ใครที่กำลังมีเรื่องติดขัด ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาดีล ธุรกิจ การเงิน หรือสุขภาพ แนะนำให้ทำสิ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ค่ะ วันที่ ห้า มิถุนา เป็นวันฟ้าอภัย วันพิเศษในการขอโทษฟ้าดิน ขอถอนคำสาบาน คำอธิษฐานใดๆที่เคยบนบานไว้ เพื่อชำระล้างหนี้เก่า วิธีนะคะ ก่อนไหว้แนะนำให้ทำบุญในรูปแบบใดก็ได้ค่ะ ตามศรัทธา และตั้งโต๊ะกลางแจ้ง ผลไม้ ห้า อย่าง ดอกไม้ ธูปเก้าดอก น้ำห้าแก้ว พร้อมบอกชื่อนามสกุล และขออภัยฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่ก็ตาม เมื่อไหว้เสร็จ ลานำผลไม้มาทาน แล้วเทน้ำลงดินได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย และรอฟังข่าวดีนะคะ หรือหากใครไม่สะดวก สามารถจุดธูปเก้าดอก และตั้งน้ำห้าแก้วได้ค่ะ วันพิเศษนี้ ปีหนึ่งจะมีแค่ สามถึงสี่ วัน ไม่อยากให้พลาดค่ะ ฝากกดไลค์ ติดตาม เพื่อไม่พลาดฤกษ์ดีๆ สาระดีๆ ทางโหราศาสตร์จีนจาก Pinnacle Destiny กันค่ะ